ครับ มื้อนี้ช่างยาสิพา พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง การ เอาปลาครับ ครับ ส้มการเอาปลานะครับเด้อ ปลาอยู่สา ทีมงานล่ะครับ เลี้ยงได้ ได้พอสามตัวไป กลางซิกแซกตัวกลางม่องไหม
น้ำมันน้อยกี่ใส่เมีย
ได้พอสามตัวไป
พูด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  พูดอะติดเอาพูดอะ
กลาง
มันก็ซ้ำปากกอง
บ่กลางซิกแซกบ่
แจ๊ก มันก็เฮ็ดจังไดล่ะมันบ่มันมีเลียเนาะมันก็จะเอาเกียกอยู่ มันประมาณสามตัวนี่ล่ะ ตัวมันนี่ล่ะฮะมันติดอีก
จักแซกนี่แซกเดียว
แตกแจ๊ก สองแจ๊ก
โอ้ย กลางไปหันไปนี่ไปหันไปนี่
สี่ตัวสี่ตัวได้นะ ประมาณนี้ล่ะ บ่เกินสี่ บ่แต่ว่าตัวใหญ่นี่ล่ะ
เอาอัน อาจารย์คือบ่ลงน้ำเมื่อกี้อาจารย์น่ะ มีตายแต่ความเว้า
อะไรเล่นตามอยู่หันตัวนึงมาหันอยู่บ่
เออ
สบาย สบายแล้วเรียกเบิ่ง
พูดน่ะ
อยู่นั่นล่ะ
บ่หลามันอยู่แก่ฟังคุณแม่นบ่
ตัวนึงติดอยู่นี่
ได้แล้ว
นี่ ทุกน้ำ
โอ้ยคนบ่คนทักหน่อยพุ่นเว้ย
โอ้ตกน้ำแน่ๆตกน้ำแน่
ว่าแต่ฟัง แต่ฟังสั้นตัวนี้สั้นตัวนี้
ทักมาหันไปหันมานี่ไปหัน ชั่วทักแล้วนี่
โอ้เสียงป่ากับอันนั้นแหละกับม่วงเนี่ย
ว้า
บ่ขาด อ้วกว่าอ้วกคัก
เรียก
นี่ใส่
อยู่ใต้น้ำแหละว่าตา
หวดที่เราจะฟังกันบ่ผม
คุณ
งั้นเหรอวะ
เอาแน่น่ะ
นั่นปานนี้อีกแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเช่เดียวให้จบเลยบัดท้ายแล้ว
งานบ่
อืม นี่ตัวนึงนี่ ไปเปิดเอารถ สองสาม นี่มาปลดตัวนี้ก็ได้ที่นี่
ตัวนี้
ไปนิ่มบ่
อันนี้มันไปยังกิน
เอาสบาย
สบายมาตัวนี้ มันเห็นอยู่บ่ มันแห้งเนี่ย
เนี่ยตัวอย่างไหม
ปลายังเก่ารถ
โอ้แต่ว่ามันติด
เอารถเนาะ แต่ว่ามันติดเก่ารถแล้วเนาะ
ถ้าโดนรถมือนั่น
<laughs>
ปาก เนี่ยเนี่ยอยู่ว่า
เป็นตลาดดอกยางมันฟังคุณ
ห้อยห้อยห้อยปากก็ได้
ครับ
ไม่จะไปจำหาง
จับกกหางแล้ว เบิ่งครับส้มผลงานป่า ป่าเลี้ยงมาปีหนึ่ง ปีสองกำลังเขา มึงดู ปลามันไข่ตัวหันน่ะ
หัวหาเนาะก็อิ่ม
บ่
อืม
โอ้ แปดเจ็ดขีดแปดขีดถึงโลบุนี่ โลเนาะโลได้บ่
ก็สีโลอยู่หรอก
โอ้คนอัน กลางม่องหน่อยนั่นโพด บ่ได้แล้วปลา โอ้
คนนี้เฮ้ยแล้ว อืมลบลบ ให้ตึงๆอยู่พุ่นนี่คือ แม่นบ่ไผ่พุ่น ที่เธอมาหมุน นี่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 
เตะ เบิ่งดูได้จักตัว
ไว้ก็ได้สองนี่สามบ่
โอ้ปลาข้อบ่หั่น
บัว
ปลาหยัง
บึกไป ไปสบาย
ปลาบึกบ่
รู้ว่าปากตัวนั้น
โอ้
นี่นี่ ว่าสิบสองลงตัวนี้มุนมัด
ดึงไปรถ ดึงไป
ต้องใส่เวลานี่ป่านี่มันสิค่อยมันสิ ก็สิไล่ใส่รถบ่ได้
ใช้เวลาเนี่ย
ฝุ่นมันอยู่ในเลิกๆเล็กลงไปเบิ่งดู
มันบ่มึงลูกละ
ครับ
มันถือเครื่องบ่ เอาที่ค่อยไล่มองขึ้นมามันปลดมองขึ้นมานำ
พบปะกับพ่อแม่พี่น้องเพียงส่ำนี้
อย่าว่ามันติดมองเด้อ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ